สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาหรือว่าใครก็ตามนะครับนะมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เข้าสู่ช่วงสาระห้านาทีกับ Soi34 นะครับวันนี้ก็เป็นหัวข้อของ Stalker สายปืนกลนะครับ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ กันเลยทีเดียวเชียวทีนี้ของสวมใส่นะครับก็คือหูซิกลันนะครับ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่งแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วมา login เนี่ยเหลืออีกแปดวันนะครับสำหรับ Ready Login ซึ่งไม่ทันแล้วนะครับก็เสียใจด้วยนะจ๊ะแล้วก็ส่วนธนูเนี่ยผมใส่เป็นกักคุงบวกห้านะครับใส่การ์ดงูดำตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ หกจุดห้า เอ็ม แล้วก็ส่วนรองเท้าเนี่ยผมใส่เป็น Temporal Boot นะครับ เอ จี บวกสามแล้วก็ใส่เป็นออฟเป็นออฟเอ่อ Attack Delay นะครับ เอ เอส พี ดี จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับออฟ Attack Delay สี่นะครับส่วนด้านด้านมัฟเนี่ยผมใส่เป็นมัฟหนอนนะครับ เอ จี สามช่องเลยบวกห้าบวกสามแล้วก็ Special เอ จี ส่วนการ์ดเนี่ยผมใส่เป็นการ์ดบาโฟจูเนียนะครับได้ เอ จี บวกสามด้วย ส่วนประดับเนี่ยผมใส่เป็น Flower Ring นะครับ เอ เอส พี ดี บวกบวกหนึ่ง สองข้างเลยนะครับผมส่วน status เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ เอ จี เก้าสิบเก้า แล้วก็ Dex เจ็ดสิบห้านะครับแต่ว่าถ้าเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยผมจะดันให้ Dex สักแปดสิบแล้วก็ที่เหลือลง Strength นะครับจะได้แบกของได้ส่วนข้อดีของสายนี้ก็คือเอ่อเรา steal มอนได้ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่า Dex เราเนี่ยสูงมากเลยทำให้เรา steal ขยะจากมอนได้ง่ายแล้วก็อ่าเวลาเราไปตีมอนตัวอื่นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนลูกธนูได้นะครับลูกธนูก็คือเวลาเราใส่ธนูใช่ไหมเราต้องใส่ลูกธนูด้วยซึ่งลูกธนูสามารถเปลี่ยนธาตุได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ skill raid ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนธาตุตามลูกธนูด้วยนะครับผมก็คือโคตรแจ่มเลยทีเดียวนะฮะก็คือถ้าเราเปลี่ยน map เนี่ยเฮ้ยแบบนี้ไปตีแมวน้ำใส่ธนูลมแต่ว่าแบบนี้ไปตีโลกใหม่ซ้ายเนี่ยต้องใส่ธนูไฟแล้วก็แค่เปลี่ยนธนูแล้วก็ไม่ต้องเคลือบแล้วครับแล้วก็สามารถมุด raid มุด raid มุด raid ได้เลยนะครับโคตรโหดแล้วก็ตอน skill เรานะครับตอนเป็นคลาสโจรเนี่ยเราอัพ Double Attack สิบ นะครับ Improve Dodge สิบ Steal สิบ Hiding แปด Envenom สิบ แล้วก็ Detoxify หนึ่งนะครับผมแล้วก็พอเราเปลี่ยนเป็น Rogue เนี่ยเราสามารถอัพที่เอ่อ Pragma Pragmatism เลเวลสิบได้เลยนะครับโดยไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นก็คือเรามาอัพเนี่ยเลเวลสิบได้เลยสำหรับสายปืนกลนะครับแต่ว่าผมอัพไปห้าเพราะว่าจริงๆตัวนี้ผมจะเล่นเป็นสาย Double Strafe นะครับถ้าผมไม่โดนโกงปะ double ไปก่อนนะนะโอเคทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้ เอ เอส พี ดี ผมหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ใช่ไหมแต่ถ้าเรากดยาแดงเนี่ยหรือว่า Berserk Potion เนี่ยเราจะได้ เอ เอส พี ดี เท่าไหร่โอ้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถ้าเราได้ เอ บี อีกล่ะ เอ บี ปุ๊บโอ้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าที่นี่เหลือสองทางเลือกให้เราแล้วครับสำหรับ เอ เอส พี ดี ที่ขาดไปหนึ่งคือหนึ่งเราไปซื้อหมวกกลต่ายจากหมอหลอกนะครับราคาตอนนี้หมวกกลต่ายอยู่ที่ราคา หกจุดห้า เอ็ม นะครับหรือว่าถ้าเรามี วี ไอ พี เนี่ยเราสามารถกด วี ไอ พี ได้เลยนะครับผมนี่คุยกับพรีมี่แล้วก็บอกว่าข้าต้องการ buff all บวกเจ็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันยิงเร็วแค่ไหนนะ มาดูกันเลยดีกว่า แล้วก็อย่าลืมบอกไปเลยนะครับเอ่อ skill ที่เราให้ก๊อปเนี่ยคือ skill Triple Attack นะครับ สามารถก๊อปได้จาก Monk เลยนะ แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่ามันยิงรัวแค่ไหนนะครับ อ้อประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปตีมอนให้ดูนะครับผมว่ามันตีมอนเร็วแค่ไหน
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ยสำหรับ Stalker สายปืนกล ASPD ร้อยเก้าสิบ ของผมนะ เออ เป็นไงมั่ง ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็เอาไปเล่นกันได้นะครับ ปรับใช้ได้ด้วย แล้วก็ข้อเสียหลักๆของ Stalker สายนี้อย่างเดียวก็คือค่า Strength มันน้อยนะครับทำให้เราแบกของได้ไม่เยอะมากเนี่ย เราแบกของได้แค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เองนะครับ ส่วนที่เหลือก็ก็ตามนั้นนะครับ คือเราสามารถมุด raid ได้แรง แล้วก็ steal ของได้ง่ายเนื่องจากค่า Dex เราเยอะมากเลย เราสามารถ steal มือได้เลยนะครับ ไม่ต้องพึ่ง Snatcher เลย แล้วก็ถ้าชอบว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย